อย่างแรกผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า HIV กับโรคเอดส์นั้นไม่ใช่อย่างเดียวกันครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ2อย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ HIV หรือ Human Immunodeficiency Virus เป็นเชื้อไวรัสที่จะทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย จนร่างกายของผู้ป่วยนั้นไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคทั้งหลายที่เข้าสู่ร่างกายได้ ส่วนโรคเอดส์นั้นเป็นภาวะป่วยขั้นสุดท้ายของการติดเชื้อ HIV ที่เป็นไวรัสที่ไปทำลายเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า CD4 โดยเมื่อเม็ดเลือดขาวชนิดนี้ต่ำลง จะทำให้ร่างกายนั้นขาดภูมิคุ้มกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องจนไม่สามารถต่อสู้กับโรคฉวยโอกาสต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันนั้นยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดได้ โดยจะมีเพียงแต่ยาที่ช่วยชะลออาการของโรค และลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคเอดส์ได้ครับ โดยสาเหตุนั้นก็มีมาจากหลายประการด้วยกันครับ โดยหลักๆก็จะมีอยู่ 4 อย่าง คือมาจากการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเกิดได้จากการมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามครับ 2. มาจากการรับเลือดและองค์ประกอบของเลือด การปลูกถ่ายอวัยวะ รวมทั้งไขกระดูกและน้ำอสุจิที่ใช้ผสมเทียมซึ่งมีเชื้ออยู่ แต่ในปัจจุบันปัญหานี้ได้ลดลงไปจนเกือบหมดแล้ว เนื่องจากมีการคัดกรองอย่างเข้มงวดครับ อย่างที่ 3 การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน และของมีคมที่สัมผัสเลือด และอย่างสุดท้าย จากมารดาสู่ทารกครับ ทางด้านวิธีการป้องกันเชื้อ HIV นั้น ผมมีมาแนะนำ2อย่างครับ อย่างแรกคือสิ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือถุงยางอนามัย นอกจากจะสามารถกันเชื้อ HIV ได้แล้ว ยังสามารถกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้ แถมยังสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอก็คือยาต้านไวรัสครับ ซึ่งก็คือ PrEP ย่อมาจาก Pre-Exposure Prophylaxis หมายถึงการให้ยาต้านไวรัส HIV ในผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อ ก่อนมีการสัมผัสที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV จากการสัมผัสครับ โดยการรับประทานยาต้านไวรัสเชื้อ HIV นั้น จะต้องทานภายใน 72 ชั่วโมงหลังจากการสัมผัสที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ ต้องรับประทานติดต่อกันนาน 28 วันครับ ก่อนจะจากกันผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ถึงแม้ในปัจจุบันจะสามารถช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติแล้ว แต่ก็อย่าลืมที่จะป้องกันเชื้อไม่ให้ติดต่อไปสู่ผู้อื่นนะครับ บ๊ายบาย